สวดค สวัสดีครับผม NJ Studio Official นี้คือเกม Model Railway Series นั่นเองโอ้โห เหมือนเดิมแล้วตอนที่ 8 แล้วคือ นี่ ฟาร์ม อยู่ใน map ไหนเนี่ย ต่อไปคือ map ฟาร์มนี่ หน้าตาเป็นอย่างนี้เลย นี่ไง เท่มากที่นี่ นี่ไง ต่อไปอ่ะ ที่นี่โคตรรวยมาก น่าจะใช่ นี่ไง โคตรรวยเกิน รวยมาก ที่นี่แหละ นี่ไง ดูเทสรถไฟก่อน นี่ไง คือ นี่ โอเคไหม นี่ <laughs> มีแยกด้วย นี่ไง นั่น มีสี่แยกด้วยอ่ะใช่เลยที่นี่มีสี่แยก
หมิวไปไหนละไม่ใช่เหรอมากำลัง
นี่ไง นี่คือ ต่อเดี๋ยวต่อไปก็สร้าง อะไรไม่รู้เหมือนกันน่ะ ใช่เลย นี่สวดคไง นี่ไง เรียบร้อยนี่สี่แยก เข้าได้สองทางไง โอเค โอเคนะ มี เก็บข้าวกันโอ้โห ใช้ชีวิตแบบฟาร์ม นี่โมเดลเลวีซีรีส์ตอนที่8เนี่ย คือ map ฟาร์ม เพิ่มเติมคือ มีอะไรแมปนี้อีก แมปนี่ แมปญี่ปุ่นเนอะ ที่นี่ชอบไปญี่ปุ่นมากใช่ มีเกาะ ที่นี่แหละ ที่นี่เหมือนเป๊ะมาก นี่ไงย้ายมาแมปก่อนนี่มีรถไฟวิ่ง โอ้โหรถไฟผ่านมา ตลอดแล้ว นี่ไง รถไฟผ่านครับ นี่คือรถไฟความเร็วสูงนะ โอเค นี่ไง ผ่านเมืองตลอด ว้าว ไฮเวย์ โหลดเท่ นี่ไง เนี่ย โคตรช้า นี่โคตรช้า พวกเขาอ่ะมันจะอายหาใครวะ นี่ ทางเลี่ยงเมือง นี่ นี่ไงทางเลี่ยงเมืองอ่ะ ตรงไปก็ เลี่ยงเมืองเลี้ยวซ้ายไปในเมืองอ่ะใช่ ใช่เหมือนกันอ่ะ มีอะไรอีก นี่ แบบนี้แหละ แบบนี้แหละต้องไต่ นี่ ทางคู่ขนาน แบบนี้เป็นทางคู่ขนานไง ว้าวทางคู่ขนาน แล้วก็ ได้เสียงแมว โอเคไหมโอเค The Road Driver ตอนที่15เริ่ม วันอาทิตย์ที่31เริ่มจะลงวันอาทิตย์ที่31นะโอเคไหมโอเคครับ โอเค ไอเนี่ยMountain Road คือแมปไหนอะ แมปที่ โอ้โห นี่ไงเหมือนกันน่ะ ว้าวว้าวว้าวกูเท่ หล่อเท่มากอ่ะ โห มึงไปก็เลี่ยงมือ เบี่ยงขวาเหมือนกันน่ะ นี่ไง น่าเบื่อจริง โว้ย ไม่มีรถไฟวิ่งเลย ย้ายไปแมป นี่ เนี่ย นี่ไง แล้วมีรถไฟแล้วอ่ะ เยี่ยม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  โอ้โห คนนี้ช่องดัง โอเค นี่ไง รถไฟวิ่งผ่านมา โอเค <laughs> หยุดแล้ว ขอกลับไปเมืองใหม่ นี่ ตอนหน้าคือตอน นี่ไงมีรถไฟวิ่งด้วยอ่ะ นี่ไง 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 โอเคนะ โอเคนะ โอเค มาแล้ว มาแล้วรถไฟ โอ้โห แม่ง รถไฟขบวนนี้ยาวจังอ่ะ ใช่เก่งอ่ะ โอเค ผ่านไปแล้ว นั่นคือกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะ แล้วกดให้กำลังใจด้วยนะ ให้เกี่ยวกับช่อง NJ Studio Official นะ